อ่านว่าอะไร อ่านยังทีเลยเป็นอะไรอ่านดีๆ
Elephant.
elephant อ้าวอ่านว่าอะไรต้าอะไร
จีจี
จีอะไรต้า
ตาจีเอ้ย
ต้า อะไรต้า
ตาตาเหลือ
ตาเซียง
ตาเชียงแล้วก็อะไรวะเออ
โห โหแปลว่าอะไร
ลิง
อ้าวเอาใส่ลงมาในนี้ห้ามซ้ำต่อมา หลบไปให้น้องหลับตาสองอัน สองอัน
三个也可以。
เอาเปิดเลย
หนึ่ง
ครบแล้ว
สองสี่
อ่ะเปิดอ่านได้ อ่านมา
จิว
จิ๋วแปลว่า
ข้าว
ถูกต้องต่อมา
นี่เหรอ บา
โอเคใส่มาอุ้ยทำไมพาคินได้แต่คำง่ายๆอ้าว
ไม่รู้สุ่มลักกี้มั้ง
อ้าว ไหนกันได้คำว่าอะไร
เป้าเป้า
มา
เมา
มาแปลว่าอะไร
แมว
ต่อมาคำต่อมา เร็วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
ศูนย์ศูนย์แปลว่าอะไร
หลินเจียว
หลิงเฉยๆหลิงหลิง หลิงแปลว่า
ศูนย์
โอเคไป ประเทศหลับตา เปิด
หยาง
โอ้มาเชี่ยเจ็บด้วย อย่างก็อะไร
หยาง แพะ
อ่ะ
อู ห้า
โอเคอ่ะไหนประเทศอีกอัน
我现在再读再来两个。
อีกอย่างหนึ่งไหนว่าอีกอันหนึ่งสิ
ตะกี้ผมเห็นเงาอ่ะ
ประเทศแอบดูสิ อะไร
ชื่อ
ชื่อว่า
10
โอเค ไปเริ่มเรียนได้